เปิดหน่อยเร็ว
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ซื้อซื้อแล้วก็เปิดอันหนึงแล้วก็ซื้อเก็บไว้อีกอันหนึ่ง
อุ้ย
No more fighting in the gulag.
ตังค์ผมไม่พอคุณเติ้ล
เออเดี๋ยวผมซื้อผมซื้อเองผมลืมผมลืมว่าตังค์อยู่กับผม
ขาด ขาดสองพัน
ตังค์อยู่กับผมลืม
ขาดสองพัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมซื้อเอง
เออ
私の位置を偵察してくれ。
เอาตังค์ไว้ตังค์ไว้ นี่นี่นี่
アーマーがあった。
เราลุยพร้อมเสมอเลย
Loadout drop headed your way.
เอาตัวทางนี้ก่อนก็ได้ใกล้ๆนี่
U A V is bingo fuel, returning to base.
เปิดยูหน่อย
อุ้ย อืม ยิงมาโดยที่แบบ ยังไม่เห็นตัวมันเลยนะ
You're in the top ten. Keep knocking them down.
移動 して撤回する。
Your squad's in the safe zone.
อืม ตายแล้ว
偵察飛行を要請する。
โอ้ย สวย เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ขอให้บารมีของสโมกของเรา โอ้ย คุณเติ้ล
スモークを投げる。
สวยสวย
ดูนะ
มันกำลังไปหาแล้ว
You're in the top five.
สวยคุณเติ้ลโอ้
Bring home the win.
เลิฟเลิฟกอดกอด
落ち着け。
ตอดสวยเลย
私が助けてやる。
บันทึกวิดีโอหรือเปล่าคุณเติ้ลเมื่อกี้
ไม่ถ่ายถ่ายถ่าย จะอยู่ที่ว่าจะเอาไหมถ้าเอาก็เอาก็แค่ไป save เอาแค่นั้นแหละ
ที่ช็อตคุณ เติ้ลสวยอยู่ดี
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Waiting, waiting.
ฮะไม่จริง
มีมีคนมีคนอยู่มีคนอยู่
ไม่จริง จริงจริงจริง
คนอยู่
จริง
Okay, go, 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 go.
ไม่โกไม่โก
กูคุยอะไรอ่ะโกคุยอะไรไอ้เหี้ยมาดิแม่เย็ด
ไม่ ไม่โก โกเลย
โกเหี้ยอะไรอ่ะ
Go, go,
โก เหี้ยอะไรอ่ะโกเหี้ยอะไรอ่ะก็มาดิก็มาดิ
go, go, go.
เอามัน
มึงลงมาดิ
Lancau, lancau, lancau.
มึงลงมาดิ มึงลงมาดิรู้จักกูเปล่าดิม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 ามา มาไอ้แม่เย็ดมามานี่มามา แล้วว่าโกคุยเลยอ่ะ
โคตรฮาเลยคุณ
แล้วมึงคุยอะไรไอ้เหี้ยมาดิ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 คุยอะไรอ่ะ
เออ
You're in dangerous territory.
ตัดใจเลยอะ
Get moving to the safe zone.
นะมาเก็บคุยแล้วมึงคุยอะไรวะล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอาอีกเหรอ
私の位置を偵察してくれ。
Sniper here.
奴らに狙われてる。
Mission timeline expires. U A V exiting the A O.
โอ๊ยหัวหัว
Finish the mission. Take them down.
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัว
Gas is closing in.
ข้างล่างข้าง ล่างฝั่งนู้น
Get to the new safe zone.
มี smoke ไหมมี smoke ไหม หลัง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  เอามาก่อนก็ได้มาก่อนมาก่อน เอามาก่อนเอามาก่อน เอามาเลยมาเลย
อุ้ยได้ All stations, no enemy movement detected at this time.
โอ้ยสองคนก็เอาว่ะ สองคนก็เอาบอกแล้วสองคนก็ เอา
Area's clear.
แล้วมึงมันคุยอะไรล่ะไอ้เหี้ย
สองคนนี้ไร้เดียงสา
แล้วมึงมันคุยอะไรล่ะ ไอ้ฝรั่ง let's go let's go
ปาปืนนิกกี้ ฝรั่งจุด
let's go let's go ไอ้เหี้ย let's go let's go